สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บไซต์หาเงินฟรีๆนะครับผม เป็นเว็บไซต์ หารูเบิลนะครับ เป็นหาเงินรูเบิลนะครับ ถอนเข้า Payeer นะครับ ถอนเข้า Payeer เนาะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม วิธีสมัครนะครับก็ไม่ยากนะง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับเนาะ วิธีหาเงินนะครับก็เข้ามานะครับล็อกอินเข้ามาหน้าตานี้นะครับ มันจะ แล้วไม่ใช่เป็นภาษาไทยนะ มันเป็นภาษารัสเซียนะครับ เป็นเว็บต่างประเทศนะครับผม แต่ก็หาเงินได้นะครับผมซึ่งผมก็ถอนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยอดผมก็อยู่ที่2จุดนะครับ28รูเบิลนะครับรูเบิลอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่าผมก็ถอนมาแล้วถอนได้จริงนะครับ ถอนเข้า Payeer นะครับถอนกระเป๋า Payeer เนาะ วิธีหาเงินนะครับ วิธีหาเงินก็นะครับ กดที่งานนะครับ กดมาที่งานนะครับ ก็จะเด้งมาประมาณนี้นะครับ ก็ 0.04 รูเบิลนะครับ ต่อการดูวิดีโอ YouTube นะครับผม วิธีทำงานก็กดเข้าดูเลยนะครับผมนะครับก็รอเวลาเห็นไหมครับมันจะวิ่งเวลา นะครับ
Я вот буквально несколько часов просидел на этом проекте.
ขออนุญาตครับ
У меня здесь.
ครับก็รอเวลานะครับ จนถึงศูนย์นะครับ มันก็จะมีนะครับ ตัวนะครับนี่ครับเป็น เรียกว่าอะไรนะครับเป็นภาพนะครับ ให้เราติ๊กภาพที่เขาโชว์ไว้อยู่มุมนี้นะครับ นี่นะครับ นะฝรั่งสนใจมันนะครับโอเคมันอยู่ตรงไหนนะครับ รูปนี้นะครับ มันอยู่ ณตรงนี้ครับมันซ่อนกันอยู่นะครับ เราก็ติ๊กนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ เห็นไหมครับเราก็ได้มานะครับ 0.04 รูเบิลนะครับจากนั้นเราก็กดรีเซ็ตงานลงไปนะครับ มันก็มีมาเพิ่มอีกนะครับ มีมาเพิ่มไหมครับ ก็กดดูอีกนะครับ เห็นไหมครับ ยอดผมก็เพิ่มขึ้นนะครับเรากดดูเลยนะครับผม วันหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3ถึง2งานหรือ 1 งานนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงที่เราเข้าเปิดดูนะครับ ไม่ต้องไปเปิดตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็งานนานๆทีมานะครับ ผมก็แต่ก็เราสามารถเปิดเข้ามา ทำได้นะครับ ผมวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ2งาน3งานเนี่ย ถามว่า ได้จริงนะครับ ได้จริงถามว่ามันงานไม่เยอะก็จริงนะครับ เป็นงานฟรีนะครับผมซึ่งเราก็สามารถเข้ามานานๆที่ทำก็ได้นะครับผม แต่ผมก็ได้มาเพิ่มแล้วครับ 2.36 แล้วนะครับ การถอนเงินนะครับ ก็กดเข้าที่การถอนเงินนะครับ ถอนนะครับ ตอนแรกนี่ครับ มันก็มีให้เราถอนไปที่ บัญชีอะไรเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบโฆษณานะครับโฆษณา YouTube เราก็ได้นะครับเพิ่มยอดวิวยอดติดตามได้นะครับผมอันนี้ก็ถอนเข้าที่เว็บ Money นะครับ มันก็จะมีขั้นต่ำในการถอนให้เราอยู่นะครับนี่ถอนขั้นต่ำหนึ่งทูนะครับคือ1รูเบิลนะครับ ส่วนเนี่ยเราก็แค่ใส่ จำนวนเงินแล้วก็ระบุกระเป๋าเงินเราไปนะครับนี่ครับ ซูมให้ดู นะครับ แต่นี่ครับผมถอนเข้าPayeer นะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าบิตคอยน์กระเป๋า Payeer ผมนะครับก็ แล้วก็เอากระเป๋า Payeer เรามานะครับ ก็ มานะครับดึกลงนะครับแล้วก็กรอกข้อมูล ตรงนี้เราจะถอนเท่าไหร่ ผมจะถอนหมดเลยนะครับนี่ผมมียอดที่ 2.36 นะครับ 2.36 นะครับจากนั้นเราก็กดถอนเลยนะครับ ตั้ง แล้ว นะครับยอดก็บอกว่า นะครับถอนเงินจำนวน 2.36 รูเบิลเสร็จสมบูรณ์นะครับมาอยู่ยอดเงินหายนะครับยอดเงินหายนะครับผม โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็ สมัครได้นะครับผม เดี๋ยว ผมจะ ให้เปิดในกระเป๋า Payeer ผมนะครับว่ามียอดเงินเข้าหรือไม่นะครับผมโอเคนะครับ โอเคครับผมเงินก็ เข้ากระเป๋า Payeer ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ 2.36 นะครับผมเห็นไหมครับ 2.36 นะครับ เห็นไหมครับถอนเข้าแล้วนะครับผม อันนี้ผมถอนไปล่าสุดผมก็โอนมาใส่กระเป๋า USD ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าจริงนะครับผมถอนแป๊บเดียวเข้าเลยนะครับผมมา ถ้าใครสนใจนะครับก็สมัครได้นะครับผมเนาะสมัครได้ครับผม แต่คุณต้องมีกระเป๋า Payeer นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กระเป๋า Payeer การสมัครไว้ให้นะครับวิธีสมัครกระเป๋า Payeer ก็ไม่ยากนะครับผมก็สมัครง่ายๆนะครับเนาะถ้าใครไม่สมัครไม่เป็นนะครับก็ดูวิธีการสมัครกระเป๋า Payeer ได้นะครับในช่อง YouTube ต่างๆนะครับเขาก็ลงอยู่นะครับแต่ผมก็จะไม่ทำคลิปสอนนะ ผมจะทิ้งวิธีกระเป๋าสมัคร ไว้นะครับเป็นเว็บ Payeer แล้วกันหรือก็ไปดูตามช่องอื่นๆที่เขาสอนแล้วกันครับผมเนาะ โอเคนะครับถ้าใครสนใจนะครับ เว็บหา ถ้าใครสนใจนะครับเว็บหาเงินฟรีนะครับผม ผมก็แนะนำเว็บนี้เลยนะครับจ่ายจริงนะครับจ่ายจริงนะครับ แบบนี้จ่ายจริงๆนะครับผมเนาะเนี่ยผมก็ทำไปแล้วนะครับอีกงานหนึ่งนะครับซึ่งมันเด้งมานะครับผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับรับ 0.04 นะครับรูเบิลแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็กดลิงก์นะครับใต้คลิปผมก็สมัครเลยนะครับผมเนาะถ้าใครมีกระเป๋า Payeer อยู่แล้วนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ